เนื่องจากว่า ลงมาจากภูลังกานะคะ โดยเวลาอันพลบค่ำแล้ว เราก็หมุนกลับเข้าไปในตัวอำเภอบึงโขงหลง เพื่อหาที่พักสำหรับค่ำคืนนี้ค่ะ เราไปดูอยู่ประมาณ 5 ที่ ซึ่งอยู่ในตัวตลาดทั้งหมดเลย และอยู่ใกล้ๆกับบริเวณบึงโขงหลง และเราก็มาสิ้นสุดที่นี่ค่ะ ด้วยทำเลที่ดีเยี่ยม อัธยาศัยอันดีงามของคุณแม่เจ้าของสถานที่ค่ะ แกรนด์มิกซ์เกสต์เฮาส์บึงโขงหลง มาดูในบ้านกันนะคะ จะมาบอกต่อห้องพักราคาถูกแล้วค่ะ นี่เลย แกรนด์มิกซ์เกสต์เฮาส์เนาะ บึงโขงหลงนะคะ ดีงามมาก ดูนี่ มีชุดชากาแฟนะคะ มีกระติกน้ำร้อนให้ด้วย มีตู้เย็นเล็กเนาะ แล้วก็มี Wi-Fi ที่สำคัญเนาะ อันนี้เป็นห้องเตียงคู่ นี่ น่ารัก มินิมอลแต่น่ารักมาก นี่เลยค่ะ มีทีวีนะคะ นี่ มีคนแอบอยู่ข้างประตู ในส่วนของห้องน้ำนี่ในส่วนห้องน้ำนี่จะมี shower gel นะคะ มีแชมพูสระผมให้เรียบร้อย จะเป็นแนวนี้มีเครื่องทำน้ำอุ่น นี่ ครบถ้วนดีงามสะอาดสะอ้าน นี่เลยค่ะ และที่สำคัญ ที่นอน ต้องนอนสบายแน่ๆ เพราะที่นอนเนี่ยไม่นิ่มเกินไปแล้วก็ไม่แข็งเกินไป วันนี้ฝันดีแน่เลย วันนี้ฝันดีแน่เลย
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire.